ครับ ผมสิพามาเบิ่งบอนไซสวนนี่ครับ งามเลยครับ งามงาม ตะโกครับ ตะโก ตะโกใหญ่เฮานี่แหละครับ แต่เพิ่นเสียบยอดตะโกหนูครับ ผมสิถ่ายคร่าวๆไปเบิ่งนำกันจักหน่อยเด้อครับ มีโอกาสก็แวะมาเล่นนำลุงครับ เพิ่นกำลังเปลี่ยนใบอยู่ครับ กำลังเปลี่ยนใบไว้อยู่ แต่ก็บ่ทันได้เข้าลวดเข้าหยังดอกครับ ตัวนี้เป็นลวดเก่าอยู่ครับ เป็นลวดเก่าอยู่ ผมสิถ่ายคร่าวๆไปเบิ่งนำกันจักหน่อยครับ ครับผม นี่ผม ตะโกครับ ตะโก ลาวบ่ทันได้เปลี่ยนดินอยู่ครับ ลาวว่าสิเปลี่ยนดินใหม่อยู่ครับเนี่ย ครับ นี่ลวดเก่าเด้อครับ เพิ่นกำลังเปลี่ยนใบออก ก็สิเปิดหน้าไม้ใหม่ เปิดทางหน้าไม้ใหม่ เปลี่ยนลวดใหม่ล่ะครับ ว่าสิเอากิ่งใดไว้ กิ่งใดออกครับ แต่ลุงลาวก็บอกอยู่ครับว่า โอ้ มันการเจริญเติบโตช่วงหน้าหนาวนี่ก็สิลำบากแน่ครับ ช้า ออกมาก็ใช้เวลาโดนอีหลีครับ การเจริญเติบโตช้าแฮงหน้าหนาวครับ สิบ่คือหน้าร้อนครับ ถึงว่าใบออกมาก็ใบก็สิบ่เขียวบ่งามครับ เพิ่นบอกอยู่ลุง เพิ่นบอกว่าตะไม้ พวกไม้บอนไซนี่เกลียดที่สุดคือฤดูหนาวครับ เกลียดที่สุดเด้อคือฤดูหนาวครับ บอนไซนี่ครับ ครับ ผมสิพาย่างเบิ่งจักหน่อยครับ ย่างเบิ่งรอบๆ ก็สิบ่ได้ถ่ายยาวปานใดดอกเด้อครับ สิบ่ค่อยได้ถ่ายยาวปานใดดอกคลิปนี้ครับ ก็ย่างเบิ่งไปนำกันจักหน่อยครับ ครับ ก็อย่าลืมเด้อครับ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ ก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อๆไปครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ครับ ย่างวนอ้อมต้นเบิ่งจักหน่อยครับนี่ครับ เกลียดที่สุดคือหน้าหนาวครับ พวกบอนไซครับ การเจริญเติบโตช้าแฮงครับ พวกบอนไซนี่ครับ ถ้าหน้าหนาว ใบออกมาก็สิใบสิบ่เขียวครับ สิออกใบเหลืองๆครับ ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ ต้นนี้ผ่านการประกวดมาแล้วครับนี่ ต้นนี้ผ่านการประกวดมาแล้ว มะขามครับ มะขาม ผ่านการประกวดรับรางวัลมาแล้วครับนี่ ต้นนี้ครับ สุดยอดเลยครับนี่ สุดยอดเลย ผมสิย่างรอบๆให้เบิ่งนำกันจักหน่อยครับ ย่างรอบๆเบิ่งจักหน่อยครับ งามครับ มะขามต้นนี้ พอเพิ่นได้รางวัลเพิ่นจั่งได้ใช้เวลาเด้อครับนี่ครับ เกาะหินแน่นเปียกเลยครับนี่ สุดยอดเลย ครับ งาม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 ของเพิ่นครับ สุดยอดเลยครับ ครับ ผมพาย่างรอบๆเบิ่งจักหน่อยครับนี่ครับ มาพ้อลุงพอดีครับ รับอนุญาตเพิ่นแล้วเด้อครับ บ่ได้มาถ่ายโดยพลการครับ ครับ กะสิประมาณนี้แหละครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ